ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับวันนี้เรามีน้องๆจากโครงการนะครับปันความรู้นะสื่อสร้างสรรค์สู่โรงเรียนมาชมรายการกับเราด้วยนะครับในเช้าวันนี้นะแม่บรรยากาศคึกคักมากๆเลยต้องบอกเลยนะครับว่าเช้าวันนี้เราขอต้อนรับพระเอกหนุ่มคุณเก้าจิรายุอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อรุณส
ะสวัสดี
แหมตื่นแต่
วัสดิ์ครับนี่
ค่ะ
เช้าเลย
ล่าสุดนี่มีการจัดกิจกรรมนะเพื่อรับบริจาคเลือดสำหรับน้องหมานะ
นะ เออ
ครับ
ครับเพื่อเป็นการทำบุญในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองรวมถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มฮอตคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราได้ฟังกันแน่นอน
อืม
วันเกิดจริงๆวันไหนนะเก้า
29ครับจริงๆพรุ่งนี้เลยครับ
พรุ่งนี้เลย
โอ้ย Happy Birthday ล่วง
ใช่ครับ
หน้านะค
Happy Birthday ล่วงหน้าเดี๋ยว
ขอบคุณ
ะ
ก่อน
ครับ
บอกได้มาเท่าไหร่มันน่าไม่เสียมารยาทนะเราเป็นผู้ใหญ่
ครับ ได้ครับ
12ใช่ไหม
12 12
หน้า 12
18ครับ 18ครับ
อุ้ยยังเด็ก
18
18โอ
อ่อนละอ่
โอ้ยอยาก
้
อนเชียว
เชื่อเลย
ตก
นะ
ลงชื่อเก้าเพราะเกิดวันที่29หรือว่าไง
ก็ส่วนหนึ่งอะครับแต่ว่าจริงๆก็ตั้งขึ้นมาเฉยๆอะครับไม่ได้มี
ก้าวหน้าไงก้าวหน้าแล้วก็เลขเก้า
ก็แบบเลขเก้าครับจริงๆชื่อเลขเก้าใช่
แล้วก็ก้าวหน้าด้วย
ครับ
คือตั้งแต่เห็นเขาเล่นหนังตั้งแต่เล็กๆรู้สึกว่าเด็กคนนี้หล่ออ่ะ
นะคะ เออเขาหล่อ
ขอบคุณครับ
ชอบ
เขาหล่อ
แล้วมาเดี๋ยวนี้ยังไงเดี๋ยวนี้
มากเลยเด็กคนนี้ เดี๋ยวนี้ก็หล่อขึ้นไงล่ะ ตอนนั้นหล่อเด็ก ตอนนี้หล่อเป็นหนุ่มอ่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่
แล้วเราคุยกับก้าวมานะเห็นตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ตัวกระเปียกโตขึ้นมาเรื่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้ดูสิเป็นหนุ่มแล้ว
ครับ
ยิ่งโตยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งพูดรู้เรื่องมากขึ้น
ทำไมเด็กๆพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องพี่ตั๊กเขาน้องเขาขี้อายสมัยก่อน
อ๋อ
ขี้อายอยู่ตอนนี้ก็ขี้อายแต่ว่าแบบมันก็โตขึ้นมันก็จำเป็นนะ
แต่ แล้วนี่
มันก็ <laughs> ต้องไม่อายแล้ว
ครับที่จะต้องพูดรู้เรื่อง
นะคะเอางี้มาชวนทำบุญเรื่องอะไรอันนี้ต้องพูดแน่นอนเลยอ้าวไหนเล่ามากิจกรรมอะไรคะ
ใช่ครับ ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่19วันเกิดผมพอดีแล้วก็
ครับ
อืม
เลยจัดงานขึ้นมานะครับชื่องาน
อืม
Box Book Book Blood ครับ
อือหือ
ใช่
เสียงจะเป็นเสียงเหมือนหมาเลย
เสียง
บล็อกก็คือบล็อกหมาหมาแบบว่าร้องแบบบล็อกบล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็
อืม
book นี่ก็คือเราจะมีการขาย
คือ
lookbook เนี่ยฮะที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับเพื่อเอาเงิน
หนังสือ
อืม
ไปสร้างสถานฟื้นฟูสุนัขนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่เป็นสุนัขจรจัดมาแล้วเราก็จะมา train เหมือนอารมณ์เหมือนพี่เอศุภชัยอะครับ
โอ้ดีจัง
ครับ
เอาหมามาเข้าสังกัดเงี้ยหมาจรจัดอะไรเงี้ย
จับมา train
ใช่แต่ว่าแบบอันนี้ก็เป็นในสไตล์ที่เราแบบ
อืม
อืม
train สุนัขอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมันดีขึ้นแล้วเราก็ให้ใครมาใครที่อยากรับไปเลี้ยงก็รับไปได้เลย
อืม ก็รับไปได้เลย
ค่ะ
ใช่แล้วก็
นะ
สุดท้ายก็คือ blood ก็คือจะมีการบริจาคเลือดนะครับทั้งบริจาคเลือดคนด้วยแล้วบริจาคเลือดสุนัขด้วยครับ
อือหือ
เหรอฮะ
ก็อย่างนี้เรียกว่านอกจากคนทำบุญแล้วใครที่มีสุนัขก็สามารถเอาสุนัขมาทำบุญด้วย
ใช่ครับ ใช่พาไปได้เลยครับใช่ครับ
เออนี่ อยากมีความรู้เรื่องนี้นะสุนัขนี่อย่างสมมติคนยังมีกรุ๊ป
ครับ
A กรุ๊ป B นะกรุ๊ป O แล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรกรุ๊ป
ครับ
A ก็บริจาคกรุ๊ป A กรุ๊ป B ก็ว่าไป
ครับ
อืม
แต่สุนัขนี่มันให้กันได้ทุก
โอ้ย
กรุ๊ปไหมไม่รู้
สุนัขนี่คือจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะมีปัจจัยหลายอย่างมากเลย
ไม่
เหรอ
ครับพรุ่งนี้คือที่บริจาคเนี่ยที่เราพูดถึงคือต้องไปลงชื่อไว้ก่อน
อ๋อ
จะไม่สามารถบริจาคได้ทันทีเลยเพราะว่าสุนัขมันต้องแบบ
อืมอืมอืม
กรุ๊ปเลือดนี่มีถึง A ถึง Z เลยครับ
นั่นน่ะ
A ถึง Z
ใช่ครับ
มันเยอะ
เลยเหรอ
A ถึง Z
เยอะมาก
มากอ่ะ
เยอะมากแต่ว่า
จริงป่ะ
เยอะมาก
ยังงงว่าเขาให้กันได้ไหมอ่ะ
โอ้
ครับก็คือเขาให้กันเนี่ยเขาต้องวางยาสลบแล้วมันก็ต้องมีหลายขั้นตอนใช้เวลาหลายชั่วโมงเงี้ยครับ
ครับ
ทุกใคร
ต้องดูสาย
ดู
ทุกมัน
พันธุ์ด้วย
ยาก
แง่เลย
ต้องดูสายพันธุ์ด้วย
ยากเนาะ
ต้องดูสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมยัง
ใช่ แล้วการเก็บเลือดมันก็ใช้ทำได้ยากกว่าคนอะไรเงี้ย
ยัง
อย่างสมมติเกิดปอมนะปอมตัว3 โล
หลัง ให้หลังอานได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ปอมนี่ให้ไม่ได้ครับเพราะว่าคือต้องเป็นสุนัขที่แบบอย่างน้อยต้อง
ก็ต้องปอม
20 กิโลอะครับต้อง
โอ
อ๋อก็ต้องเป็นตั้วใหญ
เป็นหมา ใหญ่
่
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับ
ใช่
อืม
งานพรุ่งนี้ไม่ได้ว่าให้ทุกคนเอาสุนัขไปแล้วไปเอาเข็มมาจิ้มแล้วก็
ครับ
อ่
บริจาคเลือดไม่
ไม่ใช่
า
ใช่
ใช่ครับแต่พาไปร่วมงานได้นะครับเป็นเรามีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมครับ
นะก็คือไปลงทะเบียน แต่คนเนี่ยบริจาคได้ด้วยพรุ่งนี้
อืม
คนบริจาคได้เลยพรุ่งนี้เรามี199 ยูนิตครับผม
โอ้โห 199 ยูนิตด้วยกัน
ที่ว่าจะทำให้ได้ ครับ
นะครับได้ข่าวว่าไม่ใช่ได้ข่าวสิผมเห็นเลยเนี่ยแพนเค้ก
อือฮึ
เนี่ย
ใช่ไหมครับ
ดูหน้ารู้เลยเนี่ย
มาช่วยงานนี้แบบฟรีๆด้วยแพนเค้กมาช่วยอะไรเอ่ยก้าวครับ
เอามาทำ lookbook เนี่ยแหละครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ที่เราทำกันขึ้นมาเพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยไป
ค่ะ
ทำสถานฟื้นฟูสุนัขนะครับ
ครับ
ค่ะข้างหน้าเป็นน้องแพนเค้กข้างนี้เป็นน้องก้าว
ค่ะ
ครับใช่ครับ
อืม
เหมือน
ดูสิ <coughs> ดูรู้เลยใครหน้าเหมือนกัน
การ์ด wedding มา
เออ
<laughs>
ไม่ใช่ครับ
แต่ต่างรุ่นต่างรุ่นต่างรุ่น
นะ ทำน่ารักน่ารัก
ทำไมพี่แพนถึงมาช่วยเพราะอะไร
เขาคือพี่แพงเขาชอบทำบุญอยู่แล้วครับแล้วเขาก็มีหมาด้วยมีสุนัขด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบทำบุญอะนะเขาชอบทำบุญเขาชอบทำบุญ
อืม
เขาก็เลยแบบใจดีมาช่วย
พวก
ครับ
เราจริงๆพวกเรานักแสดงหลายคนก็จะรักสุนัขรักงูพี่ก็ชอบมากเลยเป็นหัวใจเลย
ค่ะ
งั้นนายคนที่รักสุนัขต้องไปร่วมงานนี้นะให้กล้าฝากบอกหน่อยดีกว่าว่างานมีที่ไหนยังไงเอ่ย
ที่ไหนยังไง
Box Book Blood เนี่ย
ครับก็งานพรุ่งนี้นะครับวันที่ 29 นี้ก็ไปได้ตั้งแต่ 11 โมงเลยครับแล้วก็มีการบริจาคเลือดมีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมที่เมกะบางนานะครับผมไปยาวไปจนถึงตอนเย็นเลยนะครับ
อืม
แล้วก้าวก็ไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาเป็นเจ้าของวันเกิดนี่ก็จัดงานอันนี้
ไป
อือฮึ
ขึ้น
ใช่ครับ
เอาน้องหมาไปไหมหรือว่าไปแต่ตัว
นะ
ก็เอาน้องหมาไปด้วยครับใช่ครับ
มีกี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มีตัวเดียวครับใช่
พัน
เป็นพันธุ์ปักกิ่งผสมป่อมครับ
โอ้
นี่มันหน้าตามันจะเป็นไงเนี่ยปักกิ่ง
หน้าตา
ปักกิ่งผสม
ผสมปอมเนี่ย
หน้าตา
ปอม
ไอตัวขาวๆเมื่อกี้ที่ขึ้นในรูป
คงแปลกๆนะ
อ
อะครับ
อ๋อ
๋อนี
อัน่นี้ครับ
เอ๊ะทำไมไม่เป็นปักกิ่งอ่ะ
ดู ดูเป็นปอมเลยอ่ะ
เฮ้ยปอมมากน่ารักอ่ะ
ไม่รู้จะเรียกว่าไงวะ
หน้าเหมือนบูเลยพี่ตั๊ก
เฮ้ยจริงๆนี่แล้วนิสัยเป็นไงอ่ะของพี่นิสัยประหลาดไงไม่รู้
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
เอาแต่ใจไหม
หมาตัวเมียครับก็จะแบบว่าแต่ว่ามันจะซนหน่อยอะไรเงี้ยยังเด็กอยู่อะครับ
โอ้ของพี่ไม่สนแต่เอาแต่ใจตัวเอง
อืม
ครับ
ไหนเราพูดถึงเรื่องของสุนัขนะเรามาเล่นเกมกันดีกว่าในเช้านี้เกี่ยวกับสุนัขนะครับเช้านี้เรามีน้องหมาแสนรู้นะฮะ
ครับ ครับ
สำหรับหมาแสนรู้นี่มาจากไหนขอเปิดตัวกันดีกว่านะครับมาจากด็อกกี้ดู
ดักกี้ด
มาเลู ย นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องหมาแสนรู้เหล่านี้เนี่ยจะไปโชว์ในงานนี้ด้วยใช่ไหมฮะใช่ไหม่ก้าว
โอ้ โอ้โอ้ อ่ะใช
ครับผมใช่ครับ
จะไปโชว์ด้วยนะ
ด็อกกี้ดูด็อกกี้ดู
เกมของเรานะฮะ
เกมคือไงอ่ะ
เกมของเราเนี่ยกติกาง่ายๆเราจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับทีมละ3คนโดยจะมีทีมพิธีกรเอา3คนนี่แหละ
ให้ทำอะไร อ่ะ เออ
นะครับเป็น1ทีมแล้วก็มีทีมของน้องก้าวกับน้องๆในห้องส่งอีก2ท่านซึ่งเราคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม อ่า
ขอเรียนเชิญตัวแทน2ท่านมานะอย่างด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
อ่าใครจะแข่ง
เอาละฮะกติกามีอยู่ว่านะฮะให้เลือกน้องหมา ทีมละ1ตัว และสั่งให้ทำตามคำสั่งก็คือเดินซิกแซก
เดินซิกแซก
แกล้งตายแล้วก็เต้นรำนะครับ
เต้นรำมีสามอย่างใช่ไหม
3คนคนละ1อย่างด้วยกันนะใครเสร็จครบทุกท่าเนี่ยภายในเวลาน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวก่อนเรายังไม่เคยคุ้นกับเขาเลยนะเนี่ยแล้วเราจะไหวเหรอ
มีครูฝึกสอน
ครูฝึกต้องบอกนะ
มีครูช่วยเรา
ครูฝึกจะช่วยเอางี้ดีกว่า
เราจะชนะเหรอ
เอางี้ดีกว่าให้คุณมายุราเลือกก่อน
เดี๋ยวเขาเป็นอะไรน้องแบบน้องอะไรคะน่ะ
เขาโพส
แบมบี้ทำไมนั่งงั้นน่ะลูก
แบมบี้
แมมมี่โพสอยู่
อ๋อสั่งสวัสดี
อ๋อสั่ง
มีแบมบี้กับอะไร
อ๋อ
สวัสดี
นะฮะ ลุย
ลุย
ให้พี่ตั๊กเลือกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนแล้วเราสั่งเขาจะนั่นเหรอ
พี่ตั๊ก
ตัวไหนชื่อลุยอ่ะ
เราต้องลองดูพี่ตั๊ก
ตัวสีดำตัวสีดำ
เหรอ
เราต้องลอง
ลุย
ลุย
เอาละสิ
ลุยไม่มองเลยอะ
จะลุยไหมเนี่ยลุย
พี่ตั๊กต้องเลือกดีกว่าพี่ตั๊กจะเอา
เราเลือกลุย
ลุยลุยแล้วกัน
เพราะคนดำๆนี่พี่ชอบของดำ
งั้นทีมของก้าวเนี่ยเป็นแบมบี้แล้วกัน
ได้ครับ
นะประจำทีมเลยครับน้องก้าวครับ
แล้วเราจะไหวไหมเนี่ยเอามา
ไหวสิ
อ่ะเราไปตรงนู้นกันเลยนะ
เอางี้ดีกว่านะครับต้องบอกก่อนนิดนึงว่ากติกาที่เราบอกนะว่าถ้าเกิดว่าทีมไหนชนะเนี่ยนะฮะ
อ่ะ ได้อะไรคะ
จริงๆจริงๆไม่จริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทีม
อ่ะคุณเป็นอะไรคุณขาคุณเดี๋ยว
มันเดินไม่ได้นะครับ
คุณจะเอารถเข็นไหม
เอาเก้าอี้ตามมาเอาเก้าอี้
ขอเก้าอี้
โถจะ
ตาม
ช่วง
สงสาร
มา
นี้หมอไม่ให้เดินอยู่ด้วย
คุณวูดดี้จริงๆเลยหมอไม่ให้เดิน
ขออนุญาตนั่งหน่อยนะคืออย่างนี้ต้องขอบอกนะครับว่าวันนี้เรามีไอศครีมมาแจกด้วยนะ
เออ อืม
ถ้าเกิดว่าทีมน้องๆเนี่ยชนะเราจะแจกไอศครีมให้น้องๆได้ทานกัน
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้
อืม
แพ้
เนี่ยทางพิธีกรแพ้พิธีกรได้กิน
อ่ะ เอ้า
และคุณครูกับน้องๆนี่อด
ยังไง อ้าวตกลงได้กินทั้งขึ้นทั้งล่อง
เอางี้ให้คุณประจำทีมของคุณก่อนนะเชิญฝั่งนู้น
ได้ครับ
อ๋อก้าวไปอยู่ทางโน้นใช่ไหมเราอยู่ทางนี้ใช่ไหม
เลยนะครับ ให้ทีมของก้าวเริ่มก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะจับเวลานะฮะแล้วคุณแบ่งหน้าที่กันหรือยังเอ่ย
เออ
ทำไมกันนะ
ใครจะ
ก็จะมีลอดขา
ให้สั่งให้เดินซิกแซกใคร
อ่า
พี่ลองทำ
จะแกล้งตายนะครับแล้วเราก็
เออ เดี๋ยวน้อง แล้วก็มีเต้นรำไม่เต้นรำน้อง
นี่
เต้นรำแล้วก็เต้นรำ
อะไรคะแนะนำตัวหน่อย น้อง
น้องแพรว
น้อง
แพรว
น้องแพรวนะครับ
แพรว
ครับผมจอมครับผมยานพันธลักษ์ครับ
น้องจอมแล้วครู
จอมนะครับ
ครูนิดครับ
ฮะ
ครูนิด
ครูนิดอุ้ยน่าเอ็นดู
ครูนิดครูนิด
ครูนิด
แล้วน้องก้าวแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเราจะจับเวลาพร้อมไหมเอ่ย
เอาแบ่งกัน
เออ
ครูต้องช่วยด้วยนะครับ
เออครูต้องช่วยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวก้าวทำอะไรก้าวทำอะไร
ค่ะ
ก้าวเลือกอะไรคะ
ให้ก้าวเริ่มก่อนใช่ไหม
ก้าวทำอะไรฮะ
ขาครับลดขา
ก้าวทำอะไร
ลอดขาก็
ลอดขา
อ๋อลอดขาละ
นี่ฮะ
แกล้งตาย
แกล้งตายน้องแพรว น้องแพรวเลือกเต้นรำใช่ไหม
เต้นรำนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับเราจะจับเวลาเริ่ม
ใครก่อนดี
นี่ฮะ
ลอดขาอย่างนี้นะ
ลอดขา
ได้ครับ
ลอดขาเรียก
อะไรฮะ
อันนี้มาไปมีมาไปรอดมาก้าวเท้ามาไปรอดรอดเร็วไป
อะไรครับ ไปครับ
ลอดอีก
เออ
มา
เออ
รอดเร็วดีมากดีมาก
เออ
มารอด
เออ
รอดดีมา
เออ
สองคนที่สอง
อ้าว
คน
ฮะ
สองแบบนี้เก่งมาก
ที่สองเลย
อะไรครับ
ต่างแกล้งตายนะครับ
แกล้งตายบอกแกล้งตาย นะ โอ้ยอย่า
โอเค ตายสิ
แกล้งตาย ไม่อยากตายเท่าไหร่
คนที่สามอะไรเอ่ย
อ๋อ เต้นรำ
ต้องกระตุ้นด้วย
อ๋อ
เอ๊
ไอ้ยา
เราขอทีมงานเขาบอกว่าเมื่อกี้
เราจะไม่รอด
กติกาเนี่ยผิดพลาดกันนิดหน่อยเปลี่ยนกติกากันใหม่ไม่ต้องจับเวลาแล้ว ถ้าเกิดทำได้ครบทั้ง3คนเนี่ยก็ถือว่าชนะนี่เขาชนะแล้วนะ
เขาชนะ
ถ้าเราจะเสมอเนี่ยเราก็ทำได้ครบทั้ง3คน
เหรอ พี่เอาอะไรดีเมื่อกี้มีเดินซิกแซกใช่ไหมใคร เอาฝั่งนี้ครูอะไรคะ
ครูบอยช่วยตักเริ่มเลยค่ะ
อันนี้ลุยนะเดินซิกแซกใช่ไหมเขาเรียกเดินซิกแซกให้พี่ก่อนเหรอ
พี่ตั๊กเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วพี่ต้องทำไงอ่ะ ทำไงเท้าขาลูกกระโปรงนะคะขออภัยนะคุณผู้ชม ลุย
เชิญครับพี่ตั๊กครับ
ลุยตัวผู้ตัวเมียลุยลุย
อะไรพี่ตั๊ก อะไรพี่ตั๊กเดินเลยพี่ตั๊ก
ลุยลุย ลุยไปเร็วลุย ลุย
แม่กลับมาก่อน ตาไทย
รอดไหมเนี่ย ที่ให้กระโดดนะ
กระโดด
กระโดดรอดจะรอดไหมเนี่ย โอเค
ทำให้ดู
ลุยลุยลุยมาลุยลุยดู มานี่เรากระโดดเย้ ลุยลุยมานี่
ลุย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 จะไปไหน
ลุยลุย ลุยไปไหนเนี่ยมาเร็วลุย
ลุยลุยลุย
กระโดดกระโดดมานี่เร็ว กระโดดกระโดดอ้ากระโดด ลุยกระโดดนี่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 เดี๋ยวสิ
เร็วลุยเร็วลุย
แหมลุ้นเกือบตายเอาของ วู้ดดี้ทำอะไร
ต้องแกล้งตาย
แกล้งตาย
เดี๋ยวที่ผมจับกันนะอ่ะ ปัง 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 ปัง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  ปัง ปัง ปัง
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากนี่วู้ดดี้ทำนะไอ้จะตายดีหรือว่า จะหมอบดีวะ
หมาสับสนเลย
แม่
ตายตายตาย
ละ
เขาแม่แต่ว่าทีมของก้าวนี่เจ๋งจริงๆนะครับ
แต่แบมบี้นี่เขาก็เข้าไปกับทุกคนหรือว่าเขาไปแอบซ้อม
ก้าว
สิ
บอกมาตรงๆ
ซ้อมกันมาหรือเปล่า
ไม่เคยเจอเลย
อย่างนี้สรุปทีมไหนชนะเนี่ย
ทีมเรา
เขาบอกว่าเสมอกันแปลว่าทุกคนได้กินไอศครีม
วันนี้
เดี๋ยวเราโกงหรือเปล่าเนี่ยท่าทางเหมือน
นี่แอบโกงนิดนึง
เช้านี้ต้องขอบอกว่าทาง Swensen's มีเมนูใหม่
ใช่
Waffle Sundae นี่มาแจกทุกคนเลยนะ
ใช่
หกรสชาติหก
ครับ
6 รสชาติใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็น้ราคาที่น้องม.4
รสชาติใช่ไหม โอ
ม.5 เนี่ยจ่ายไหวเพราะเริ่มต้นเพียง 69 บาทเท่านั้นนะคะ
เก้าเออ
ทาง Swensen's เนี่ยได้ขนไอศครีมมาเพื่อมอบให้กับน้องๆ แล้วก็ทีมงานรวมถึงพิธีกรทุกท่านด้วยค่ะ
เย
ฝากหน่อย้ดีกว่างานของน้องเก้าจิรายุ Box Book Blood นะครับในวันพรุ่งนี้ไปกันได้เยอะนะไปลงทะเบียนให้หมาของท่านร่วมบริจาคเลือดนะครับ
ค่ะ
29 ตุลาคมที่เมกะบางนา
ค่ะ
เช้านี้ต้องขอบคุณเก้าจิรายุด้วยนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
น้องขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
น้องๆ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
นะคะและขอบคุณด็อกกี้ดูค่
ขอบคุณด็อกกี้ดูด้วยขอบคุณ
ลักกี้ดูลักกี้ด
ะด็อกกี้ดูแบมบี้กับูลุย
มากค่ะ
ตื่นมาคุย